รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับนายคิมคุณานนท์อะไรนั่นหมดแล้วนะ เพราะมันใช่ไหมนายถึงต้องวางมือ
ชีวิตเป็นของฉัน
มึงรักมันมากนะ ถึงทำแบบนี้กับกูฮะ
ต่อให้อีวานไม่ยอม ฉันก็จะออกจากวงการ
ขอบคุณนะ ผมก็ยังไม่เคยเล่าเรื่องความรักของผมให้คุณฟังเลยอะ
นายไม่ต้องเล่า
มีความสุขกันมากใช่ไหม Я видел только те фото. Привет, я Дэниел.
ผมคิมครับ
Obrigado, вы, мистер?
พูดภาษาไทย แฟนฉันจะได้เข้าใจด้วย
Нет, это хорошо, что он не понимает.
พูดภาษาไทย
นายเป็นอะไรกับกมล
คุณกมลเขาก็บอกคุณแล้วนี่ครับ
หยิ่งดีนะ ฮะ
ฉันว่าตอนนี้มันก็ดึกมากแล้ว ถ้านายอยากจะพูดอะไรเนี่ย ค่อยคุยกันพรุ่งนี้
ไม่ จะคุยตอนนี้
จะให้ฉันพูดดีๆ หรือให้ฉันโยนนายออกไป
ไม่ คืนนี้ฉันจะนอนที่นี่
ดานิน
คุณกมล ให้แขกนอนที่นี่ก็ได้ครับ เดี๋ยวพวกเราไปนอนห้องอื่น
เรียกฉันว่าแขกเหรอ ฉันอยู่ที่นี่มาก่อนที่นายจะเข้ามาในชีวิตกมลด้วยซ้ำคิม กล้ามากนะ
อย่าล้ำเส้นให้มันมาก ฉันบอกแล้วไง คุยกันพรุ่งนี้
ได้ คืนนี้ฉันนอนที่อื่นก็ได้ แต่นายก็อย่าเอามันไปซ่อนไว้ที่ไหนกันแล้วกัน
ผมไม่หนีไปไหนแน่นอน ว่าแต่ คุณชอบทานอาหารประเภทไหนเหรอครับ ผมจะได้ให้คนเตรียมไว้ให้
ไม่จำเป็น รอเจอฉันพรุ่งนี้ก็พอ
นายนี่ก็รับมือกับสถานการณ์ได้ดีนะ
ถ้าผมไม่รู้เรื่องคุณดานินมาก่อนนะ ผมก็คงไม่กล้าหรอก
แล้วนายกลัวหรือเปล่า
เอาจริงๆผมก็กลัวนะคุณ แต่เพราะผมรู้แหละว่ามีคุณอยู่ คุณดานินเขาคงไม่กล้าทำอะไรผมหรอก
ดานินก็เป็นแบบนี้แหละ ชอบแสดงออกแบบเด็กๆ
ผมก็แต่ใจนะคุณ แล้วก็ห่วงของของตัวเองมากด้วย แบบนี้เนี่ยเรียกว่าเด็กหรือเปล่า
จะยังไงก็ช่าง จะแสดงออกแบบเด็กฉันก็ไม่ว่าอะไร แต่ห้ามทิ้งฉันไปเด็ดขาด
คุณก็เหมือนกันนะ ห้ามทิ้งผมไป คุณกมล แล้วตกลงที่คุณต้องออกไปทำธุระข้างนอกเนี่ย คุณไม่ไปไม่ได้หรอ ธุระข้างนอกเนี่ย มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ
สำคัญสิ สำคัญมากด้วย
น่าเบื่อที่สุด เฮ้ย
เมื่อไหร่จะจัดการพวกน่ารำคาญ นายรออะไร
ผมไม่อยากทำให้เอิกกระเริก ขืนจัดการนายดนัยตอนนี้ไปก็คงเป็นเรื่องใหญ่ พวกเราคงถูกเพ่งเล็งด้วย
แค่พวกเห็บตายไปตัวเดียว คงไม่มีใครสนใจหรอก รีบจัดการ ไม่งั้นระวังมันเข้าตัว
ครับ
แล้วเรื่องที่นายบอกว่าจะปล่อยวาง เป็นเพราะคนที่ชื่อคิมเหรอ
ครับ ผมไม่อยากทำให้คนรักของผมเสียใจ เพราะผมรักเขามาก และผมก็อยากอยู่กับเขาไปนานๆ
ก็เพราะความรักมันน่าเบื่อแบบนี้ไงล่ะ จัดการเห็บที่เหลือให้เคลียร์ด้วย อยากให้ฉันช่วยอะไรก็บอกแล้วกัน
ขอบคุณครับอีวาน
แล้วจะทำอะไรต่อไปล่ะ
หน้าตาก็งันๆ หน้าที่การงานก็ดูเฉยๆ การศึกษา ที่เดียวกับไอเดย์เนี่ย ไปสืบมาว่าคิมรู้จักกับเดย์ใช่ไหม
มีให้ได้เลยใช่ไหม
ให้ได้เลยครับยื่นเข้าไปเลยใช่
คี
คีโมนี่เนี่ยนี่ ยื่นเข้า
อื ม เก่งจัง
เอาอีกเลยครับ
ชิ้นนี้เลยชิ้นโต
น้องกินเก่งครับ
คิโม
ทำอย่างกับว่า ไม่เคยเห็น
คิดว่าเคยเห็น แต่ก็ลืมๆไปหมดแล้ว
แล้วอยากย้ำความทรงจำไหมล่ะ
ก็อยู่ที่ว่า มันดึงดูดมากพอหรือเปล่า
นายคิดจะทรยศอีวานหรือไง
ฉันไม่เคยคิดทรยศใคร
งั้นนายจะบอกว่าไอ้ที่นายทำไปเนี่ย ก็เพื่อไอ้เนี่ยเหรอ นายคิดว่านายเป็นใครวะฮะ
คุณก็น่าจะรู้นี่ครับว่าผมเป็นใคร
ขอให้ฉันได้รักเธอสักครั้งให้ฉันได้ใช้